สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีใช้แอปพลิเคชัน AirVisual นะครับ เป็นแอปในการวัดคุณภาพอากาศพวกฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับ ชื่อแอปก็คือ AirVisual ภาษาอังกฤษนะครับ
เวลาที่เราใช้งานแอปก็อย่าลืมเปิด จี พี เอส ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการระบุตำแหน่งบริเวณที่เราอยู่นะครับว่า ตรงนั้นมีค่า PM สองจุดห้า อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ หลังจากที่เราเข้าแอปมาปุ๊บ ก็ให้เปิด จี พี เอส แล้วก็มันก็จะขึ้นว่าตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณอำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับ แล้วค่าฝุ่น PM สองจุดห้า อยู่ที่กี่ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นค่า PM สองจุดห้า อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็ถือว่าอากาศปานกลางนะครับ อากาศไม่ได้ดีเท่าไหร่ แล้วก็ฝุ่นก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็อยู่กลางๆครับ ก็ถ้าออกไปข้างนอกก็ต้องใส่หน้ากากพวก เอ็น เก้าห้า หรือว่าหน้ากากที่สามารถกรองอากาศได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้แอปพลิเคชัน AirVisual ในการวัดคุณภาพอากาศฝุ่น PM สองจุดห้า ครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ